มาต่อกันเลยค่ะในวันที่เจ็ดธันวาเลยคุณดาวพระพุธค่ะคุณเดินเข้ามาอยู่ในเรือนสุภะพุธเนี่ยนะเขาเป็นดาวปัตตนิสุภะแล้วก็พันธุสุภะด้วยเออพิมพ์ต้องบอกเลยปัตตนิสุภะก่อน ในช่วงวันที่เจ็ดธันวาเรื่องความรักเลยปัตตานีก็คือเรื่องคู่ครองความรักคนรักนั่นเองเออในช่วงเวลานี้สุภะก็คือมีความสุขสมบูรณ์บางคนโสดเนี่ยก็รู้สึกว่าการอยู่คนเดียวมันเป็นชีวิตที่ลงตัวในช่วงเวลาเนี้ยลงตัวที่สุดแล้วไม่มีช่วงเวลาไหนที่ฉัน happy เหมือนช่วงเวลานี้มาก่อนเลยฉันรู้สึกถึงความลงตัวบางสิ่งบางอย่างที่ฉันได้อยู่คนเดียวมันเหมือนฉันได้อินเข้าไปในตัวเองมากขึ้นเข้าใจตัวเองมากขึ้นคนโสดจะคิดแบบนี้คนที่มีคนคุยรู้สึกว่าคุยไปก่อนยังไม่พิจารณาเพราะอะไรตอนนี้ยังมีความสุขไงมีความสุขที่ได้คุยบางคนมีคู่ก็รู้สึกว่าในช่วงเวลานี้คุณกับคู่เข้าใจกันดีเป็นพิเศษเลยเพราะพุธในที่นี้เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าสุภะคือบางทีนะฉันก็มีบางทีแหละเถียงกันมั่งอ่าใจร้อนบ้างอะไรบ้างแต่เนี่ยมันคือรสชาติชีวิตมันไม่ดูจืดไม่ดูชืดเกินไปนะดูเป็นความลงตัวเหลือเกินอารมณ์ประมาณความรักในช่วงเวลานี้ถือว่าลงตัวทุกมิติไม่ได้มีข้อตำหนิติเตียนใดๆเอ่ออีกขาหนึ่งก็คือพันธุสุภะในช่วงเวลานี้คุณรู้สึกว่าที่บ้านที่ครอบครัวก็มีความสุขสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างในเวลานี้คุณรู้สึกถึงความละมุนหมดเลยนะเออแม้จะมีปัญหาถกเถียงกันแม้จะมีความไม่ลงตัวคนนู้นป่วยคนนี้เจ็บหรืออะไรบางอย่างแต่คุณก็รู้สึกว่าบ้านหลังเนี้ยมีความสุขบ้านไม่ต้องใหญ่ต้องโตหรอกแต่เป็นบ้านที่มีความสุขทุกสิ่งทุกอย่างในเวลานี้คุณรู้สึกว่าอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ในเวลานี้คือมีความสุขอย่างแท้จริงพอเหมือนจิตใจตัวคุณน่ะเริ่มเข้าสู่ชีวิตของความเป็นจริงแล้วตอนนี้คุณมีความสุขกับสิ่งที่คุณมีอยู่เหมือนคุณยิ้มได้อะยิ้มได้กับสิ่งที่เรามีอันนี้คือ perfect สุดในชีวิตคุณเลยนะเพราะฉะนั้นในเวลานี้พิมพ์ไม่ค้านแล้วว่าความสุขของคุณจะละมุนมากกว่าพิมพ์ซะอีกนะอืม